แล้วมาประสานบ้านบ่ประสบพัก ไม่รู้จักเราไตตาม สามสายนี่นะ แกทั้งสามคนอะไรทำเลยแต่มันทั้งสามคน ผู้หญิงคนนี้มาจากไหนนุ้ยสวยมากสวยเด็ดขาดหยาดคว้าครับสวยเหลือเกินครับถ้าไปตามก็เลยนะเราเป็นนักประพันธ์เจ้าชู้นักผู้ชายเปล่าครับขึ้นชื่อผู้หญิงผมกลัวแล้วกลัวผู้หญิง เพราะคุณป้าทำให้ผมเข็ดแล้วไอ้นี่ไม่โซเมียไม่โซเมีย ไม่โซเมีย ขอโทษค่ะ คุณนะมาจากไหน มาจากเคหสถานอันไกลโพ้นอ๋อ คุณนะ พ่อของคุณชื่ออะไร ทำไมมาถามพ่อ เปรกซอยจะหนึ่งๆมาถามพ่อกันหา เรื่องมาปัดรือจะมาถามพ่อฮะบองปัดเรือ บอกก็เลย บอกก็ตาบุเราว่าลูกกษัตริย์โกเมต ที่นี่พระเจ้าแผ่นดินหลบพอเรา ทีนี้ถ้าเป็นความจริงเลยก็บอกเขาเอาเกียรติเอาเกียรติถ้ารู้ว่าลูกพระเจ้าแผ่นดินเขายกมือไหว้แล้วคนนี้นางคนนี้ก็อยู่ช่วย แล้วท่านาเราดีเนี่ยบอกว่าเป็นคนขอทานไม่ใช่เรื่องมันเพราะจริงๆพอรับไม่รับไม่รู้แต่ลุงก็ร้อนจอมคุณจอมล่วงจอมประจำทัพบอกว่าไว้ว่าพนันลูกเจ้าแผ่นดินน่ะ เอาเถอะครับ ผมนะเป็นลูกสมเด็จพระเจ้าแผ่นดินพ่อคุณชื่ออะไร พ่อชื่อโกเมศ อ๋อ โกเมศ อยู่เมืองไหนอ่ะอยู่เมืองช่องวิเชียรนะ แล้วคุณเนี่ยชื่ออะไร อ๋อแล้วใส่ถามเมื่อกะไว้ เล่โจกจะตากูก็พาชอบใจกันเล่โจกจะตา นี่หม้อยิงอะไรหม้อยิงไอ้นู่คนตามหมอ คนเดือดตามหมอคนเดือดตามหมอกูกดข่าวเล่มกันว่าถ้าพวกมันแล้วกัน ไอ้คนไหนแน่ที่มันพกไปก่อนไหม เอา อ๋อ คุณนะชื่ออะไร ผมนะ ผมชื่อโกมาศครับ อ๋อโกมาศลูกกษัตริย์โกมินอยู่เมืองช่องวิเชียรครับครับครับอยู่เมืองช่องวิเชียรใช่แล้ว มันเหลว อักษรย่อมันเขียนว่าโกโมโกโมกับโกมาศเรื่องนี้ในหนังสือที่เขียนไว้ลูกกษัตริย์โกเมศใช่ไหมลูกกษัตริย์โกเมศอยู่เมืองช่องวิเชียรค่ะมันแหละโกมาศนี่ เฮ้ เราอีถามจริงๆที่พอที่ตายไปนี่พูดกันอย่างเปิดเผยเชียว เจ็ดแม่ไหนที่พวกไม่คนที่ใครกลัวอ๋อ ถ้ามันทำรวนตายเมื่อเราไม่อ้อนรู้จักกับมัน เมื่อเล่นน้ำที่ เพิ่งเห็นนี้ แล้วใครอ่ะโอ้ ซอย เราไม่อ้อนรู้จักเสียน อ๋อ เอาเถอะนะคุณน่ะ คุณเตรียมตัวตายนะ เอาอีกแล้ว โอ้แม่น้องสาว ฉันน่ะยังไม่เคยรู้จักเธอ ฉันไม่เคยรู้ว่าเธอชื่ออะไรแล้วคุณมาถามชื่อถามว่าเป็นลูกใครแล้วเหตุไฉนคุณจะฆ่าผมมีความผิดอะไรอ่ะฮะ มีความผิดอะไรอ่ะ ใช่อะเทเตอิมาฆ่า เรื่องมันเป็นบันเรือคือฉันนี่เจ้าสาวดาวดวงเดียวลูกของพระอังคาร โลกพระอังคารมันไกลพ้นผลสุดท้ายน่ะฉันรู้ว่าศาสนาพุทธมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าของศาสนาเทศนาดีฉันต้องการจะมาฟังธรรมะ เหาะลงมาจากโลกพระอังคาร15 วันคิดดูสิใน15 วันนั้น ฉันหิวหาวนอน หมดกำลัง เมื่อมาถึงพื้นดินก็จะหลับไหลไปเมื่อไรก็ไม่รู้ผลสุดท้ายน่ะไอ้ผู้ชาย มันมาลักกอดลักจูบลักมอบความเป็นผัวให้ทั้งหลับไม่เชื่อก็คอยดูสินี่อ่านดูสิอ่านดู อ๋อ อ่านเลยนะว่าพรือ อ๋อ น้องสาวน้องที่รักฉันเดินทางมาพบเธอโดยบังเอิญเธอมานอนอยู่ในอรัญญาป่าแถวนี้ แล้วก็ จะปลุกสักเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นเมื่อปลุกไม่ตื่นแล้วฉันจะสอนเธอเกิดมาเป็นลูกผู้หญิงจงระมัดระวังตัวไว้กิริยาของผู้หญิง คืออย่านอนหลับให้สายเกินไป ทีนี้พี่ก็ลักจูบลักมอบความเป็นผัวให้พลิกหน้าสอง เสียมจานหลังกูหน้ากูนะ มาเป็นด้านไปเหรือไม่น้ำเผื่อนพวกดอยแล้วด้วย ที่มันจังอกนั่น เมื่อหน้าสองตัวของพี่เองเป็นลูกกษัตริย์โกเมศ แล้ว พี่เองอ่ะมีชื่อในอักษรย่ออักษรนี้ก็คือกม แล้วจะให้ว่าใครเอ๊ะแปลกจริงหรือจะเป็นพี่โกบน แต่เราน่ะไม่ใช่แน่ นั่นเลยครับโกมนเนาะแต่ว่าโกมนมันให้ตัวหนู อะไรมันไม่เห็นดอก เมื่อมา ไอ้มันให้มันเท้าเตะให้ดอกแลนู่นหนูโย ซึ่งมันเผื่อนไม่เห็นมันแต่มันเห็นเผื่อนดู ลูกเท้าก็มันเห็นดู ลูกเท้าก็ไม่เห็นมันไม่เห็นลูกเท้าก็ดู มึงสำรวจว่าเห็นน่ะไม่เห็นก็มันคล้ำแล้วคิดแรกคนตาบอดอย่างเมียมันคล้ำหมดดอก นี่คงเป็นพนันแหละ ที่มันเมาอ่ะนี่เนี่ยที่นี่ก็หม้อก็ไม่ความว่ากูมาดกะกูมาดกะมึงอะไรคนอื่นไม่ค่อยฮ่า มึงอะไรคันนี้กันในครูมาสามคนกันกุยถามว่าใครให้มันจริงมาสักไรสิวะ ให้มันจริงออกมาสักไรมันเนมาสักไรแต่ว่าคนไหนที่เอาไม้ก่อนพวกใครกู มึงเนี่ย ถ้าฮอกว่าหลักเพชรถ้าฮอกว่าหลักทองฮอกว่าอุกรานจีนอย่างชัวนี่ฮอกว่าไปพวกไม้คอนที่เคยเขา ไม่แต่ว่าเลือดมันนึกไม่ซอกโครกกูไม่เล่นพนัน มึงเตรียมตัวตายเกิดมาชาตินี้มาลักขโมยทำผู้หญิงกูจะฆ่ามึงซะเดียวนี้ ลานงพอเจ้าแสนโกรธ ด้วยพิษขาเตโกมาก่อสุดแสนแขนนักหน้า เข้าใจพิษผิดคิดว่าโกมาดกูมาราแล้วการเบอเจ้าไหลควัน ให้ดีนะ ตายตั้งแต่มึงนะอย่าเลยน้อง พี่ไม่รู้จักจริงๆพี่ไม่รู้เลย ไม่เห็นหน้าน้องมาก่อน ไม่ได้รู้จักน้องมาก่อนฉันจะฆ่าแกตายนะโอ้ย เอาไว้เบรกออก มันแปลกนะ โกมาศนะ อยู่ที่เคหสถาน พระเจ้าฟ้าปลุกปล้ำนี่ผู้หญิงเข้าใจผิดที่แท้ เขาน่ะไม่เคยรู้จักกันกับโกมิน ลูกคนละแม่ พ่อเดียวกัน อักษรย่อกมโกมินกับโกมาศ ดาวดวงเดียวหลับ เลยเข้าใจว่า โกมาศ แล้วก็ไล่ควัน โอ้ย โอ้ ยิงให้ทันเลย แหม ถูกแปลกใจแปลกใจจริง เราไม่จูบมันหาว่าจูบเราไม่กอดมันหาว่ากอด ถ้าหากมันทันเขาก็ตาย ตายก็ตายจูบจริงดีกว่า โอ้ย เราไม่แช่งเราไม่พอกดอกมันน่าว่าเราพอกดอกแล้วมันหยิกควันมันหยิกตี ยามแหมแช่งจริงวะ อร่อย อร่อย อร่อยอร่อย อาดิฮอกไซกูลองฮอกไซเปล่าๆอย่ามันเปล่า เล่นเรมงมือนี่อร่อย พ่อแล้วพ่อแล้วพ่อแล้วแล้วพ่อแล้วแล้ว เราไม่ใช่มันที่ย่าแหม่มันเออเพื่อนฮอกว่าแจ้งไข่มัน แม่เอ้ยแม่ไอ้นู่นหนุ่ยชิ เหมือไอ้เปรตเนี่ย แล้วตามไม่ทันในวัน โอกาสนี้ โอเสียทีกับผู้ชายน้องละอายนักหน้าพี่นา แม่เอ้ย เสียใจมาก เสียใจอย่างที่สุด ใช่ครับ จะไล่ควันมันไม่ทันมันว่า มันไม่รู้จักมันไม่เคยเห็นไม่รู้จักไม่เคยเห็นแล้วผลสุดท้ายฉันน่ะไล่ควันมันเปล่าๆพอดีมันบอกว่าไล่เปล่าๆนะจูบซะจริงๆดีกว่า แล้วคุณล่ะ ผมก็เหมือนกันแล้วมันว่ามันไม่แข็งที่แล้วหยิกควันมันเปล่าๆดีว่าหยิกควันแต่มันตายเปล่าๆดีว่ามันแข็งจริงดีว่า บัมก็มาเป็นว่าไม้แล้วแหละ ตั้งเจ็บตั้งแสบ อยู่โลกปรังการดีๆมาให้เผื่อนจังไก นี่ในความคำทำมาแล้วพวกมนุษย์มันร้ายกาจจริงๆมันร้ายพอได้น้องก็อยู่โลกปรังการดีๆมาให้เพื่อนหลักไง ทีนี้ถ้าว่าเรามีความรู้สึกอยู่มั่งปวดได้พลอยร้อยกับมัน ไอ้นี่ไม่รับมันก็ตายนี่ ปลอกเข้าใจผิดคิดว่าใช่โกมา คิดว่าร้อนเราเศร้านักนะ แต่จะตามไม่ทันเราจะควันไม่มรณะ ตั้งกำเจ้าเศร้า ดาวดวงเดียว ว่าดาวดวงเดียว แล้วเรื่องมันรู้เขาในตอนนั้น วงเทวัน งามซ้ำจิตคิดตาวิลพีนา เขาลือ เจ้าก้าวไป ผมได้ยินว่าพระปินโลกาประชาชน อยากหาผู้รู้วิชาไปฆ่ายักษ์ ให้ประจักษ์ในประเทศประเทศพ้น คือองค์สาวดีนคเรศแค่บนต้นมีนิรามนซอกนางรางโซภา จะดูในจังวิไล ดังลอยเมฆมันจอมยงองเอก พระอินทร์เสกจากเวหา แม่ เราเดินทางมาถึงได้ยินวิทยุผ่านบ้านเคยได้ยินวิทยุ เลยคันนี้เดินทางบ้านเคยเขาก็เล้งกัน เตือนเสียเม็ดว่าเมืองนี้คือเมืองหงสาวดี พระเจ้าแผ่นดินนั้นชื่อว่าราชากรีปีชัยเมียก็ชื่อสาวกรีเจ้ากรีสุวรรณมีลูกสาวชื่อจันเจ้ากับจันเพ็ญ ฮันเลยครับจันเจ้ากับจันเพ็ญถูกแล้วก็ปรากฏว่าทั้งจันเจ้าและจันเพ็ญนี่สวยมากครับ แล้วก็ยังมียักษ์สายควาจากเตนครไกลมาขอนางทั้งสองตามที่เราได้รู้มาตามที่ประวัติเรารู้มา ทีนี้นางทั้งสองไม่ยอมรักกับยักษ์ ฉะนั้นฉันต้องการอยากจะ เข้าไป ให้ถึงพระราชาแต่ถ้าหากว่าจันเจ้ากับจันเพ็ญสวยจริงแล้วจะอาสาฆ่ายักษ์จะรบยักษ์อ๋อแล้วน้องโกมินมีวิชาชนิดไหนมั่ง มีวิชาไรที่ฆ่ายักษ์มีวิชาไรที่รบยักษ์ฮะน้องโกมินอ๋อ ผมมีครับ แม้แต่ไม่มีก็สุดแล้วแต่จะต้องสู้เกิดมาเป็นลูกผู้ชายต้องเสี่ยงวาสนาอย่าไปสู้ดีกว่าครับ นี่ความประสงค์น้องโกมินที่มาไม่ใช่ใจมาเสิร์ฟเรื่องแม่มารา แม่มาราที่ให้พระจากพระราชวังโดยอาการลึกลับและให้เปรกประหลาดประชาชนยอมวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆ ที่นี่เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วถ้าหากว่าน้อง ไปรับอาสาที่มาตายสำหรับเราเนี่ยครับอย่าไปลงผู้หญิงอยู่โบราณว่าผู้ชายตายเพราะหญิง นั่นเลยก็รับเราเสิร์ฟแม่คำมือแต่แรกคุณบอกว่าคุณรักแม่ใช่แล้วบอกว่ารักแม่แต่เวลานี้ไม่ที่จะทำยังไงต้องเข้าไปดูเสีย การตามใจขนาดโรมาลงเรือน้ำคร่ำหัวกระดำถ่ายกระดำเลว เมื่อได้ยิน ว่าสาวโซบานักหน้านัก นี่ทรงสักรักใคร มันไม่ คอยแปรจำนอมนำพวกเสนาขึ้นวันตาปินกล่าว วัน เจ้า โลปางนารินเป็นมารงเอินอะไรรับ ว่าปางนารินเป็นนรงนารายราช กระสัตชาติสุดเส้นจะสงสัย เอลผู้ใจแปลกหน้าเข้ามาคงไกลเจ้าชื่อเรียงเสียงใด บ่าวเอ๋ย บอกให้สมใจเจตนา โอ้แกนี่ชื่ออะไรนะ ขอรับทราบตีความธุลีละอองพระบาท ผมมีนามปรากฏว่า ขี้มินครับชื่อไอ้ขี้มิน เพราะเราไม่ต้องการให้ใครรู้จักนามไม่ต้องการให้รู้ว่าเป็นลูกของกษัตริย์เนื่องจากว่าแม่เรากะเขาวิพากษ์วิจารณ์ไปในด้านอกุศลปิดเอาไว้ก่อนเป็นความลับนั่นแหละ อะไรนะชื่อขี้มิน ครับ เป็นลูกใครนะ ผมเป็นราษฎรเดินดินธรรมดานี่เลยครับแต่ก็มารับทราบว่าไอ้ยักษ์สายคว้ามาติดต่อสู่ขอเจ้าคว้าหญิงจันเจ้า ขอเจ้าคว้าหญิงจันเพ็ญซึ่งเป็นพระธิดาของพระราชา ทีนี้เราคนไทยเกิดเป็นไทย ทีนี้ให้ชาติยักษ์ต่างสกุลต่างชาติมาเหยียดหยามประนาม ผมเข้าใจว่าชีวิตของผมนะจะอุทิศให้กับพระราชา ถ้าสมมติว่าบุญพาดวาสนาผมจะฆ่ามหายักษ์ให้ล้มตายหายจาก มานี่เลยครับ ความประสงค์ที่ผมเข้ามาโอ้ นี่แกต้องการอยากจะเข้ามาเพื่อรับอาสาเราแล้วก็คิดจะฆ่า มหายักษ์ที่ชื่อว่าสายคว้าให้มันลับตาตายหายจากเช่นนั้นครับโอ้ดีแล้ว ถ้าสมมุติว่าแกนะประหารชีวิตยักษ์สายคว้าถึงแก่ความตายเราจะขอมอบ จันเจ้ากับจันเพ็ญลูกของเราพี่กับน้องให้กับแกนะนายขมิ้น <laughs> กูทั้งชื่อที่เดียวติดชื่อกีมิน เพราะแต่ว่าชื่อโกมินก็รู้เลยว่าลูกเจ้าเมืองที่นี่ชื่อกีมินเชีย เดี๋ยวตามแม่แกมาที่นี่เราคอยตากว้างเลยว่าค่อยลือกันว่าค่อยเล้งกันว่าพันเคลงกันว่าพันปลือนะเมืองเนาะนั่นสิลูกสาว คนที่ชื่อขมิ้นเนี่ยเขาจะมาสารบยักษ์ฉะนั้นหนูของแม่ออกไปทำความรู้จักเถอะนะจันเจ้าจันเพ็ญนะ ตังจันเจ้าตังจันเพ็ญ นั่นแหละคะแนนใจ กาพาไก่เข้ามาเวลานี้ ราษฎรธรรมดา ไม่นึกว่าเป็นลูกพระจักรีแล้วเทวีพิงพินิจพิจารณา จันเจ้ารังเกียจเกลียดเสียนัก ไม่มีจิตคิดรักสักเท่ากิ่งเกษา แต่จำเป็นเหม็น นั่นแหละกุมาราการดาราบอบนึกชอบใจ ถึงอยากจนแต่วิชา เขากลางาม เศร้ามอง ว่าถึงอยากจนแต่ว่าวิชาก็เลยยังกลางาม มีใจหวาน บอกกับพี่ไม่ต้องสงสัย คนอะไรถึงแม้จะชนะยักษ์พี่ก็ไม่รับประทานคนยากคนจนคน เดินดินอย่างนี้อ๋อแสนที่จะเกลียดคนอะไรก็ไม่รู้ ทุย <laughs> อย่างนั้นเลยฉันชอบ เราอย่าให้รู้ไปว่าเราคนชนิดไหน ครับ ครับ ค่อยทะเลไป พี่สาวคากน้ำลาย ถุยถุยน้ำลาย คายน้ำมูก เอาเถอะพี่ จะเลือกลูกผู้ชายนะ สุดแสนที่จะเลือก ผู้หญิงเราสิ ภาษิตเขาพูดว่ารูปงามเป็นทรัพย์สำหรับผู้หญิง จริงไหมพี่ ทีนี้ถ้าหากว่าเขาฆ่ายักษ์ เราจะต้องเอาเขาเป็นผัว ตกลงจะเอากับยักษ์กับเอามนุษย์อันไหนจะดีกว่า ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนยากคนจนคนแค้น น้องก็รัก เอาสิลูก ดีแล้ว ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนยากจนอย่างไร เราก็จะต้องอนุญาตเขา นี่แน่เป็นคำพูดของพระราชา อย่ารังเกียจเขานะ ลูกผู้ชายอะ สำหรับลูกผู้ชายอย่ารังเกียจเลยนะ รอคอยยักษ์อยู่เถอะ ถ้าหากว่ายักษ์มาวันไหนแล้ว จะได้จัดการภิเษกนะ ถ้าหากว่ามารามาวันไหน ถ้าต่อสู้สุดยากไกลดังใจหมาย ชนะแล้วน้องจะมอบซึ่งร่างกายให้กับพระยอดชาย และพี่ดังเจตนา เอาเถอะ กลับไปพักผ่อนนะ ไปพักผ่อน การตามสบาย รอคอยวันที่ยักษ์มันมา แล้วพระโกมินทร์ลาอยู่บินงาบรีบไปพร พร้อมประชาราษฎรนำมันมา แกชื่ออะไรนะ ผมชื่อสมอครับ ชื่อสมอครับ ผู้ชายนะชื่อขมิ้นจริงๆ หรือ บอกเขาด้วยนะ บอกว่าฉันคิดถึง บอกว่าฉันต้องการจะพบตัวนะ ฮะ ครับ แต่ไม่รู้ว่ายักษ์มันจะฆ่าหรือมันเร็วได้ผู้เราดิ บอกว่าตามเสือแม่ ตามเสือแม่ พ้นรุดไทย อีมาตายแล้วทีนี้แล้วหรือ สำหรับพี่ไม่รักดังเจตนา เพราะเข้าใจว่าราษฎรธรรมดา ไม่นึกเลยว่าเป็นลูกกษัตริย์ผู้ประเสริฐ แช่มชูเชิดชนชาติวาสนา ก็รอคอยรับพระมัน ชันเดชา ส่วนองค์กษัตริย์ราคาภักดีที่ คอยประทับกับแทนองค์กษัตริย์ ไม่ทราบรหัสแห่งเหตุว่ามารานั้นมันจะมาวันไหน ส่วนโกมินทร์ถ้าฆ่ายักษ์สะทันใด กเราโนไทยโกมลกุมารา